เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่กับผม hastgame mongus เช่นเคย ซึ่งไม่ได้เจอมันนานนะ ซึ่งประมาณหนึ่งสัปดาห์เช่นเคย ซึ่งซึ่งสาเหตุที่ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานก็เป็นเพราะว่าซึ่งผมก็ซื้อโน้ตบุ๊ก Lenovo เช่นเคย นี่ก็คือรุ่นตามภาพจอครับมา โอเค เรื่องจะมีอยู่แค่นี้ก็นะ ซึ่งเวลานี้ต้องเรียนออนไลน์ แต่ก็เรียนเสร็จแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะอาจจะเรียนทุกวันก็ได้ผมว่ามา โอเค และในวันนี้ครับนั่นคือ Final Fantasy Security Breach ตัวอย่างสุดท้ายเช่นเคย ตัวอย่างสุดท้ายจริงๆนะครับมาโอเค แล้วก็เกมวันออกวันไหนครับ ทุกท่านก็น่าจะรู้แล้วนะครับมา แล้วก็ออกเผยแพร่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาซึ่งผมไม่ได้ทำมานานนะเช่นเคยนะ โอเคมาเตรียมพร้อมจะเป็นยังไงกัน ไม่รอช้ากันเติมมา ปิดเสียงก่อน โอเคฉันติดอยู่ โอ้นี่ไง
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show.
เกม ลองชิก้าเดิน อยู่ใช่ไหม อ่าอ่าแล้วก็กำลังจะ
Freddy and the gang are pretty tired, but they'll be back again next week after a few days of scheduled maintenance.
ทำอะไรอยู่ นี่ไงนี่คือในเกม นะโอ้โหเป็นภาพที่สวยเลย นั่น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 วูชิก้า
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed, initiating nighttime protocols.
โอ้ เมกา พิซซ่าผลิตของเฟรดดี้แฟสแบร์เปิดบริการเริ่มต้นในเวลากลางคืน ไม่ไม่รถฉันยังอยู่นี่โหนี่คือเวเนซ่าไหมโอ้โห เปิดไฟฉันเตือนคุณแล้วฉันเตือนคุณแล้วโอ้โหอันนี้คือ sunrise ใช่ไหมนะ โอ้โคตรระทึกเลยอู้แวนนี่แวนนี่ โอ้โหมุนดรอปมาเดมุนดรอปโอ้นั่นไง โอ้โอ้โหมีการซ่อนด้วย ถ้าเจอตัวอะไรก็ต้องซ่อนด้วยนะอืออันนี้คือรูปแบบ gameplay นะนี่ไงโอ้โหยิก้ามา แล้วมาแล้ว
You should be able to escape when the security doors reopen at six A M
นี่ไงเมื่อประตูรักษาความปลอดภัยจะเปิดอีกเวลา ประมาณหกโมงเช้าจนกว่าจะถึงนั้นหนึ่ง
Till then, keep moving
หน้าต่อไป
and try not to draw attention to yourself.
และพยายามอย่าดึงความ สนใจ
If there is another way out, I will help you find it.
หาก มีทางอื่นก็จะ ช่วยคุณเขาโอ้โห
I promise.
เฮ้ย Music Man โอ้โหดูดิคุณภาพเกมนี้สวยอ่ะ นี่คือล็อกแซนวูฟมาแล้วแล้วก็ถ่ายรูปโอเค ถ่ายรูปแกรมล้อชิก้าโอ้โหพังยับเยินแล้วมันมาแล้วโอ้โห หุยสุดยอดนะเกมนี้มอนกอมลี่เกเตอร์ อ่าทำลายเฟรดดี้แฟสแบร์นั่นน่ะนะอุ้ย
Please make your way to the front of the building,
โอ้โห ตัวเดิน ได้นะครับแล้วก็จะมีการ
where you will be given novelty glasses, a voucher for one free soda refill, and where you will sign a legal disclaimer releasing us of all liability for anything that might have happened during your visit.
แตกใหม่โอ้ โห นี่ ทำออกมาได้ดีเลย ครับเกมนี้นี่คือ ภาคเก้านะ โอ้โหเจ๋งไปเลย
Have an awesome night, and we'll see you again soon.
แล้วก็ เร็วๆนี้โอ้โห งานแวนนี่โอ้ย โอ้โห มีอะไรที่น่ากลัวมากเลย
Would you like to take a short survey about your experience?
ในตัวนี้วะเนี่ย เอ่อสิบหกธันวาปีนี้ หุย สรุปคือเกมภาคเก้าเนี่ยออกมาปีนี้ครับนี่คือสิบหกธันวาโอ้โหเป็นรอเดือนหน้าเลย ตื่นเต้นมากเลยครับนี่คือรอเดือนหน้ามาโอเค react แล้วจะมาวิเคราะห์กันภาพกันมาซึ่ง
Initiating
นี่คือ เนี่ยดูสถานที่ดี โอเคโอเคนี่คือเปิดมาชิก้าเดินอยู่ใช่ไหมแล้วก็นี่คือร้านโอ้โหร้านที่โคตรใหญ่มากเลยเอาเป็นว่าไม่ใช่ร้านผมว่าน่าจะเป็นห้างซะมากกว่านะ <coughs> รู้สึกว่าจะเจ็บคอหน่อยนะแล้วก็นี่คือช็อตนี่คือ Sunrise นี่นี่ Sunrise นี่มาแล้วจะเป็นอย่างนี้นี่นี่นี่ แล้วก็นี่คือมุนดรอปนะนี่มุนดรอปเลย นั่นมามาแล้วและนี่คือการซ่อนตัวของเฟรดดี้นะเวลาซ่อนตัวเนี่ย
When the security doors reopen at six A M
แล้ว ก็มอนโกเมอรี่เกเตอร์เนี่ยเนี่ยโอ้โหมา แปลกเลย
Until then, keep moving and try not to
แล้วก็นี่คือเป็นกล้องเช่น camera map mission ไอสถานที่แล้วก็ messenger ด้วยโอ้โหมีข้อความ
draw attention to yourself. If there is another way out,
เออนี่คือทางออกใช่
I will help you
ไหมแล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยที่ว่าเนี่ย ซึ่งซึ่งมันจะปรากฏในตอนที่ตอนที่ไหนว่าตอนที่สามใช่ไหมเออน่าจะตอนที่สาม Freddy on Tour เนี่ย ซึ่งตัวนี้ก็คือ Music Man จากเกม Final Fantasy ภาคหกหรือ Pizzeria Simulator นี่เนี่ยเนี่ย มันจะเป็นแมงมุมที่โอ้โหใส่หูฟังด้วยนะ
find it. I promise.
นี่ไง นี่ฉันสัญญาไว้ให้นี่ เป็นไงโอ้โหมาเป็นแบบนี้เลยสวยมาก นี่คือเกมอยู่นะเนี่ยถ้าเป็นแฟนเกมนี่ผมว่าอาจจะดีที่สุดเลยไอ้นี่คือเกมจริงนะโอ้โหเจ๋งไปเลย แล้วก็นี่ก็ไทม์ไลน์มาดูเกมล็อกเฟรดดี้ นี่โอ้โหโดนอะไรสักอย่างโจมตีผมว่าจะเป็นแวนนี่ซะมากกว่านะ นี่คือร็อกแซนวูฟเนี่ยถ้ามันมาเนี่ยต้องกดแชร์โอ้โหถ่ายรูปเลย
Make your way to the front of the building,
นี่โอ้โห
where you will be given novelty glasses, a voucher for one free soda refill,
แปลกใหม่ นี่คือสถานที่ไหมโอ้ โหแวนนี่เนี่ย
and where you will sign a legal disclaimer releasing us of all liability for anything that might have happened during your visit.
ศัตรูที่ น่ากลัวสุดคือแวนนี่นะ แล้วก็จะ มีช็อตสุดท้าย
Have an awesome night, and we'll see you again soon.
มาดู นะ ดูนะช็อตสุดท้าย เนี่ยไอตัวนี้ปรากฏใน Freddy on Tour ตอนที่หนึ่งเนี่ย เราจะเห็นว่าตัวนี้ผมตัวไม่ชัดเนี่ยปรากฏว่าชัดแล้วครับโอ้โหนี่ดูดิคนน่ากลัวรู้สึกว่าเหมือนกับเอ่อมาริโอเน่ Final Fantasy ภาคสี่นะเป็น Nightmare Puppet แล้วก็หุ่นบอดี้กอนเนี่ยเนี่ยเนี่ย แต่แต่ลองสังเกตดูครับว่าไอ้ปากเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ปากของมันมันเป็นเหมือนโดนภาพวาด แล้วก็มีไฟด้วยโอ้โหภาพวาดซะน่ากลัวเลยอาจจะเป็นผมว่าเขาว่า เขาน่าจะเป็นแวนนี่ซะมากกว่านะผมว่าแวนนี่ก็ทำให้ดูน่ากลัวเนี่ยเนี่ยโอ้โห มาเป็นซอมบี้เลย
Would you about your experience?
แล้วก็เกม ออกมาปีนี้เนี่ย สิบหกธันวาครับโอ้โห ตื่นเต้นมากเลยครับว่าโอเคก็ว่าจะมีแค่นี้ก็ผมนะเอาไว้แค่นี้ก็ผมนะถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe เช่นเคยก็เหมือนเดิมนะแล้วก็ถ้าจะไปรอเกม Security Breach อีกนะถ้ามาเนี่ยไม่รู้ว่าจะ cast เกมนี้ไหมว่าด้วยความเกมที่ภาพสวยงามไม่รู้จะเกมรับไหวไหมกับโน้ตบุ๊ก Lenovo นะโอเคถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็จะทิ้งคอมเมนต์ได้เลยแต่ถึงแม้ว่าไม่มีการคอมเมนต์แต่ก็ช่างเถอะนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าผมจะทำคลิป cast เกมอะไรนะรู้สึกว่าอ๋อรู้สึกว่าวันในเอสฟอมตี้ภาคสามก็มานะเดี๋ยวเราจะมาทำคลิป cast เกมวันเอฟฟอมตี้นะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับท่านเป็นฝูงแล้วก็เจอกันใหม่บ๊ายบาย